สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้ณัฐมีรถสวยๆนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันเหมือนเดิมนะคะสำหรับคันนี้นะคะห้ามพลาดเลยนะกับรถ Toyota Altis 1.8S Esport นะคะ ปี 2014 จดทะเบียนปี 15 นะคะ ราคาค่าตัวเบาๆนะคะ อยู่เพียง 399,000 บาทเท่านั้นเองนะ ได้รถสวยๆ คันนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลย ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ คันนี้ผ่อน 7 ปีค่างวดตกอยู่ประมาณ 7,000 กลางๆ เท่านั้นเองนะคะ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันให้ด้วยนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ โทรเข้ามาหรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ คันนี้ได้เป็นรถสีเทาดำสวยๆนะคะ ชุดแต่งรอบคัน ป้ายทะเบียนเป็นป้ายนี้เลยนะคะ 4กไก่คควาย 1428 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะจะเป็นแบบโครเมียม โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นลูกแก้วกลมๆใสๆมาพร้อมไฟ daytime นะคะ ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะ สวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะ ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆด้วยนะคะ ในส่วนของล้อรถนะคะ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงา2สีนะคะ แม็กเดิมโรงงานนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางเป็นยางปี 2021 นะคะ ยางปี 21 ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ช่วงล่างของรถเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ รอยซีลเดิมๆเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ คันนี้ใครได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยว มาให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับมือจับประตูทั้ง 4 ด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมเป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติสเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวใครซื้อรถกับณัฐคันนี้นะคะ เดี๋ยวณัฐแถมฟิล์มให้รอบคันเลยนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ ภายในนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะเขาตกแต่งออกเป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้ารถยังไม่ได้สปายังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ลูกค้าอาจจะมีคราบโคลนเลอะเทอะบ้างเดี๋ยวเราดูแลทำความสะอาดให้นะคะมือจับประตูด้านในนะคะจะเป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 256,697 กิโลเมตรนะคะ อาจจะเยอะหน่อยเนาะแต่ว่าเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ การันตีให้นะคะ ตรวจเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ พวงมาลัยนะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยเดิมๆนะไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้นะคะแอร์เป็นแอร์อันแอร์ออโต้ขออภัยนะคะคันนี้ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำด้านข้างให้ด้วยนะคะฝ้าเพดานของรถคันนี้ไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใดๆนะคะสำหรับเบาะนะคะคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะ เบาะไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ เบาะแน่นๆสวยๆนะคะสำหรับหัวน็อตซอกประตูนะคะ เดิมๆนะคะสวยๆเลย การันตีโครงสร้างให้นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ใครได้รถคันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆนั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ บอดี้ด้านในกว้างๆเลยนะคะคันนี้ใครที่สนใจนะคะรถราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะคะ ก็แนะนำคันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ไฟท้ายนะคะ ได้เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ เป็นตัว Corolla Altis 1.8S Esport นะคะ ได้ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ สเกิร์ตรอบคันมาพร้อมกับสปอยเลอร์นะคะ เป็นชุดแต่งจากโรงงานนะ มีไฟทับทิมนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยมาพร้อมกับ เซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง 2 จุดนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียม มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ติดอยู่ตรงสปอยเลอร์ให้เรียบร้อยนะคะ กระจกด้านหลังนะคะ ติดตัวไล่ฝ้ามาแล้วนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ มีถาดท้ายแถมมาให้แล้วเหมือนกันนะคะ คันนี้สภาพพร้อมใช้เลยนะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดทั้งสองฝั่งนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบเลย บอดี้ด้านล่างเดิมๆนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะ รถสวยรถเดิมเลยนะคะคันนี้ ใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงบอดี้ด้านหลังกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์นะวิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ รถสวยเลยนะคันนี้ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันให้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจ รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ คันนี้นะคะได้ชุดแต่งรอบคันเครื่องยนต์1,800นะคะ ราคาเบาๆอยู่เพียง 399,000 บาทเท่านั้นเองนะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวด ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ ได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบนะคะ 1,800 ซีซี 141 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ เดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติได้นะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ ในส่วนของรอยซีลนะคะ เดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ โลโก้โตโยต้าตรงฝากระโปรงยังอยู่ฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอก.มีติดอยู่ครบเลยนะ จุดเม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ คันนี้นะคะรถสีเดิมนะคะ ไม่ใช่รถแท็กซี่กลับสีอย่างแน่นอนนะ ตรวจสอบประวัติได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจคันนี้นะคะ Toyota Altis 1.8S Esport นะคะ ปี 2014 จดทะเบียนปี 15 ราคาค่าตัวอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เข้ามาดูรถจริงกันได้เลยนะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ กรุงเทพมีนบุรีนี่เอง ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ